ครับ สวัสดีครับนะครับ เรากลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับอ่ารอบที่แล้วเนี่ยก็คือว่าเราสอนในส่วนของการ <coughs> ติดตั้งตัวของ Line OA ไปนะครับผม ว่าการติดตั้งเป็นรูปแบบไหนอย่างไรนะครับผม คราวนี้คราวนี้นะครับมาในในส่วนของ <coughs> การติดตั้งข้อมูลพื้นฐานในส่วนของ Line OA กันบ้าง หรือว่า LineOfficialAccount นะครับผมนะครับ ซึ่งพอเราติดตั้งเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นตัวเลขออกมาให้นะครับ บางคนอาจจะ สิบหกเปอร์เซ็นต์ บางคนอาจจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นแล้วแต่ว่าเรามีการกรอกข้อมูลไปได้เยอะแค่ไหนอย่างไรนะครับผม อ่ะตรงนี้เป็นบอกข้อมูลว่าในการติดตั้งข้อมูลพื้นฐานเนี่ยเรากรอกไปได้แค่ไหนอย่างไรแล้ว ตอนนี้ผมกรอกไปประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าบอกว่า แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากกรอกข้อมูลอีกทำยังไงนะครับ ให้มาที่นี่เลยครับ ดูรายการที่ต้องการทำนะครับ กดเข้าไปปุ๊บพอเรากดปุ๊บสิ่งที่สังเกตให้อย่างหนึ่งก็คือว่ามันจะมีวงกลมอยู่อย่างนี้ แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่เราจะต้องทำซึ่งเจ้าตัววงกลมอ่ะมันจะมีสองสีสังเกตดูนะครับ สีแรกคือเป็นแบบสีเทาๆ ไกลแบบหนึ่งคือสีเขียวๆ ไอ้เจ้าสองอันเนี้ยต่างกันยังไง สีเทาเนี่ยก็คือเรายังไม่ได้ทำทีนะครับ ส่วนสีเขียวอันเนี้ยเราทำไปแล้ว อ่ะแล้วเราถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเราอยากทำไอ้สีเทาทำยังไงแบบเนี้ย เช่นการกำหนดวัตถุประสงค์ในการใช้งานทำไง เอาเมาส์ไปเลือกแล้วก็คลิกเลยครับปึ๊บไอ้นี้ก็บอกว่าการกำหนดวัตถุประสงค์ นี่ นะครับ ตรงเนี้ยเขาจะมีให้เราเลือกนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหน ผมขออนุญาตเลือกทั้งหมดเลยนะได้แล้วกันนะครับ ถามว่าแล้วจำเป็นไหมไม่จำเป็นแล้วแต่วัตถุประสงค์ของแต่ละคนในการทำนะครับ กดปุ่มบันทึกครับฟึบเข้าไปนี่นะครับ พอผมกดปุ่มบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นคือไง มันก็เข้าสู่หน้านี้แหละ นะครับ <coughs> อ่ะ ถามแล้วถามว่าแล้วที่เราติ๊กๆไปเมื่อกี้อยู่ในไหน ข้อมูลบัญชีเนี่ยครับ วัตถุประสงค์การใช้งาน ที่เราติ๊กๆไปทั้งหมดนะครับ อีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้ที่ผมบอกไปแล้วคือตัวของ Basic ไอ ดี ตัวนี้ ไอ ดี ตัวนี้ เราต้องห้ามลืมนะครับ ถ้าเราจะเอา Line OA ตัวเนี้ยไปใช้งานนะครับ เราก็เอาตัว Account ตัวเนี้ย เอาไปให้คนอื่นนะครับ แล้วเขาจะแอดมาเป็นเพื่อนกับเราเอง ดังนั้นถ้าเราบอกว่าเราอยากกลับไปหน้าเดิม เพื่อจะทำการบันทึกข้อมูลต่อ แค่มองไปที่หน้าหลักครับ นี่เห็นไหมฮะ เมื่อกี้ผม หกสิบหกมั้งฮะ ตอนนี้ขึ้นมา แปดสิบสามละ แล้วไปที่ไหนต่อดูรายการสิ่งที่ต้องทำนี่นี่ครับ มากำหนดฟีเจอร์กันนิดนึงของการแชท อันนี้ผมทำไปแล้ว เดี๋ยวผมย้อนให้ดูนะครับ <coughs> ของการแชทคือไงนะครับ มันมันจะมีสองแบบนะครับ รูปแบบในการตอบกลับแบบแชทก็คือว่าเราเป็นคนตอบเองนี่นะครับ ถัดมาคือเป็นบอทนะครับ รูปแบบในการตอบกลับในในในลักษณะบอทเป็นยังไงนะครับ ก็คือว่าเอาให้ตัวของ Line OA ตรงนี้เป็นตัวตอบให้เอง ซึ่งมันจะมีเป็นเหมือน message อัตโนมัติให้นะครับผม กดตั้งค่าไป นะครับ นี่นะครับ นี่เป็นบอท แล้วก็นี่เปิดข้อความทักข้อความใหม่คำว่าทักเพื่อนใหม่ในที่นี้หมายความว่าไงนะครับ ทักเพื่อนใหม่ในที่นี้หมายความว่าถ้า เราให้ตัวของแอดเมื่อกี้ไป เหมือนกับมันเหมือนกับเป็น ไลน์ ไอ ดี เราให้กับคนอื่นปุ๊บพอมีคนแอดเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นข้อความ ข้อความแบบไหนเนี่ยข้อความแบบเนี้ยยินดีที่ได้รู้จักเราจะพาไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆที่ไม่เคยเจอมาก่อนถามว่าไอ้เจ้าข้อความแบบเนี้ยเราสามารถเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้นะครับ แล้วเวลาเปลี่ยนทำยังไงนะครับเอาเมาส์มาที่ฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะครับ นี่อยากแก้เหรอแก้เลยครับ นะครับ นี่ ได้ไหมได้ไหมเอ่ยผมพิมพ์ข้อมูลใหม่ว่าขอบคุณที่ไว้ใจให้เรามาช่วยบริการสำหรับการท่องเที่ยว เห็นไหมเอ่ยมันก็ขึ้นข้อความใหม่ขึ้นมาเกิดขึ้นแล้วอาจมีคำถามว่าแล้วถ้าเกิดเราจะลบอีกข้อความเก่าพวกนี้ลบได้ป่ะลบได้นะครับ ก็เอาเมาส์นะครับมาเลือกเลยครับฟึบไฮไลท์ปุ๊บแล้วก็ลบมันทิ้งทิ้ง นี่นะครับก็หายไปละนะครับแล้วถ้าเราบอกว่าเราอยากเพิ่มอีโมจิได้ป่ะได้นะครับมาที่ตรงนี้ครับ อีโมจิแล้วก็เลือกเลยครับ ปึ้ง แล้วก็กดบันทึกการแก้ไขครับ ฟึบ บันทึก อ่าเห็นไหมเอ่ยมันบอกบันทึกละนะครับ คราวนี้ทำไงต่อนะครับ ให้มาที่หน้าหลักต่อเหมือนเดิมครับฟึบ อ่านะครับ เคยยังเท่าเดิมเนาะ เมื่อกี้เรา กำหนดฟีเจอร์ไปละคราวนี้ รูปโปรไฟล์ นะครับกำหนดรูปโปรไฟล์ ในการกำหนดรูปโปรไฟล์นะครับให้เรามาที่ตรงนี้นะครับ รูปหน้าปกนี่เราอยากเลือกตัวไหน คลิกเลือกนะครับ นะครับคลิกเลือกเลยนะครับ คลิกเลือกคราวนี้ก็เลือกเอารูปที่เราอยากได้นะครับพอเลือกเสร็จปุ๊บนะครับพอเลือกเสร็จนะครับเดี๋ยวผมเลือกนิดหนึ่งตัวอย่างนิดนึง ปึ้งนี่เห็นไหมเอ่ยพอผมเลือกมาเสร็จปุ๊บโอ้โหหน้าเท่าบ้านเลย คราวนี้ทำไงมันปรับได้นะครับ ปรับได้ หรือเห็นไหมเอ่ยนี่ นะขนาดนี้ก็ได้ แล้วเราก็กดปุ่มใช้ถ้าเราบอกว่าเราชอบรูปนี้ละกดปุ่มใช้เลยครับ แล้วก็กดปุ่มโพสต์นะครับ ปึ้งอันนี้ก็ถือว่าพบไปละ นะครับ อันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ต่างๆนะครับวัตถุประสงค์ก็ยังมาอยู่ถูกไหมครับ อันนี้การใส่รูปเสร็จแล้วนะคราวนี้ก็ไปที่หน้าจอหลักเหมือนเดิม จึ๊บ ข้อความทักทายเพื่อนใหม่เมื่อกี้ทำไปยัง นี่รู้สึกว่าเราทำไปแล้วนะคือตรงนี้ ถูกปะอ่าโอเคเนาะ ฟึบไม่ ทำอะไร เพิ่มข้อมูลพื้นฐานในโปรไฟล์นี่ กดเลยครับตั้งค่าปลั๊กอินข้อมูลพื้นฐานต่างๆชึบ อืม ข้อมูลพื้นฐานเป็นยังไงนะครับนี่เหมือนอย่างตรงนี้อ่า นะครับ เนี่ยเพิ่มปุ่มเพิ่มได้ไหมคำว่าเพิ่มปุ่มคืออะไร สังเกตตรงนี้นะครับตรงนี้เราเรียกเป็นปุ่มหมดเลยตอนนี้มันมีแชทกับโพสต์ถูกปะถ้าเราบอกนี่เห็นไหมแชทกับโพสต์นะฮะถ้าเราอยากเพิ่มก็กดไป กดปุ่มโทรฟึบ เราบอกว่าอะไรเอ่ย ถ้าเราบอกว่าโทรจะต้องมีการเลือกใช้การตั้งค่าการโทร ปึ๊บอ่า ก็ไปเลือกตั้งค่าการโทร อ๋อเขาบอกว่าอะไรถ้าเกิดว่าแชท เป็นรูปแบบใช้ในในในลักษณะที่เป็นบอทเนี่ยไม่สามารถตั้งค่าการโทรได้ฉะนั้นต้องกลับไปโหมดตอบรับนี่ กับโหมดตอบรับคือไงเนี่ยเปลี่ยนจากแชทเอ้ยเปลี่ยนจากบอทนะฮะให้เป็นแชท จึ๊บ เปลี่ยนละอ่า ปุ๊บ เปลี่ยนมาละนะครับเปลี่ยนเสร็จปุ๊บกลับมาหน้าหลักเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาที่เดิมนะครับผม ข้อมูลพื้นฐานโปรไฟล์ ฟึบ นี่ เพิ่มปุ่ม ดูซิเขาจะมาหรือเปล่า ตั้งค่าการโทร ตั้งค่าการโทร เลือกใช้โอเค แบบหนึ่งนี่มาแล้ว เห็นไหมครับปุ๊บเขาบอกตั้งค่าการโทรตั้งค่าการโทรพื้นฐาน Line Call มันต้องใช้เป็น Line Call เลือกประเภทการโทรนี่ มีเสียงวิดีโอคอลโอนสายนี่ เราบอกว่าเราใช้โทรแบบเสียงเนาะ กำหนดเวลาการใช้งานไหมไม่กำหนดข้อความ ได้หมดเลยตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของ Line Call ได้ด้วยนะครับ นี่คือการติดตั้งแล้วนะครับนี่นะครับ โอเคนะครับแล้วคราวนี้ไปทำไงต่อไปที่พื้นฐานอีกนิดหนึ่งนะครับ ดูว่าเราต้องปรับอะไรอีกไหมรู้สึกว่าอาจจะไม่ต้องปรับแล้วเนาะ ไมโครโฟนปิดอยู่อนุญาตให้เข้าถึงครับ นะครับ อันนี้ก็ต้องอนุญาตให้เข้าถึงนะครับ โอเคนะ โอเคพอเราเสร็จหมดแล้วปุ๊บทำไงต่อมาที่ Line Official อีกครั้งนะครับเอาเมาส์นะครับมาคลิกที่ตรงนี้นะครับ นี่พอเราคลิกเสร็จปุ๊บเฮ้ยทำไมมันไม่กลับมาหน้าเดิมนะครับมันจะขึ้นในส่วนของอุ้ยอ้ายทัวร์ตรงนี้นะครับคราวนี้เราก็เอาเมาส์นะครับเลือกที่อุ้ยอ้ายทัวร์อีกครั้งหนึ่งครับ นี่ก็กลับมาหน้าเดิมละเห็นปะอ่าเห็นไหมเอ่ย แล้วก็คลิกอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เราติดตั้งละ กำหนดข้อความสถานะ อ่ะนะครับอันนี้บอกแค่ในส่วนของสถานะต่างๆให้ลูกค้าค้นหาได้ง่ายอ่ะลองไปดูนะครับ สถานะ การท่องเที่ยว เอาแค่การท่องเที่ยวพอ นะครับผม ดูซิต้องปรับอะไรอีกไหมต้องกดบันทึกไหมนี่ อ๋อนี่ไงกดบันทึกหาสักไกลเลย แก้ไขสถานะปึ้ง เราใส่เรียบร้อยละ ปุ๊บอ่ะแล้วทำไงต่อกลับมาหน้าหลักครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังเอ่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะโอเค อันนี้ในการติดตั้งข้อมูลพื้นฐานในส่วนของ ไลน์ ก็จบแค่นี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ